การเลือกประกันสุขภาพนอกจากค่าห้องและแผนต่างๆการเหมาจ่ายต้องดูอะไรบ้างมี 13 หมวดมีอะไรบ้างเดี๋ยว Eve Prudential พาไปดูครับผมว่ามีข้อดีข้อแตกต่างยังไงการเลือกประกันสุขภาพนอกจากค่าห้องนะครับหรือว่าเป็นค่าอาหารต่างๆนะครับค่าบริการเหมาจ่ายต่างๆนะครับนอกเหนือการเลือกแล้วนะครับตามแผนต่างๆเนี่ยยังต้องเลือกเรื่อง ไส้ในนะครับ13 หมวดด้วยว่าเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ Eve Prudential จะพาไปดูนะครับว่าตัวการเลือกนะครับใน 13 หมวดต้องมีครอบคลุมอะไรบ้างหรือว่าตัวไหนควรจะให้ความสำคัญมากกว่าค่าห้องโอเคเรามาดูเริ่มตั้งแต่หมวดแรกนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตั้งแต่หมวดแรกนะครับในการเลือกค่า รักษาพยาบาลนะครับเหมาจ่ายเนาะนอกจากที่เราเลือกค่าห้องเป็นสำคัญแล้วนะครับอย่างตัวไส้ในก็สำคัญเหมือนกันนะครับมีทั้งหมด 13 หมวดนะครับถ้าคนยังไม่ดูไม่เป็นนะครับหรือดูเป็นพอเป็นบ้างแล้วนะครับว่าไส้ในนะครับ13 หมวดของประกันสุขภาพเหมาจ่ายนะครับมีอะไรบ้างเนาะส่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัวค่าห้องค่าอาหารนะครับ ในหมวดที่1นะครับจะเป็นค่าห้องค่าอาหารในกรณีเป็นผู้ป่วยในเนาะก็จะมีค่าห้องเริ่มต้นตั้งแต่ 1,400 1,800 นะครับสำหรับของ Prudential เนี่ยครับแผน Better Care นะเหมาจ่าย1ล้านนะค่าห้องจะอยู่ที่ 1,800 บาทต่อวันนะครับ 1,800 บาทต่อวันนะจะรวมแค่ค่าห้องค่าอาหารนะครับจะไม่ได้รวมค่าตัวตรวจแพทย์นะครับหรือค่าวินิจฉัยต่างๆนะครับที่จะอยู่ในหมวดที่2เป็นเหมาจ่ายทั้งหมดนะครับตรวจส่วนค่าห้องเนี่ยจะอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับจะเป็นค่าห้องค่าอาหารค่าบริการโรงพยาบาลนะครับในกรณีเป็นผู้ป่วยในเนาะในกรณีถ้าเป็น ตัว ห้อง ICU หรือ CCU เนี่ยจะสูงสุดถึง90วันนะครับให้วงเงินไป2เท่านะครับก็คือ 3,600 บาทสูงสุด90วันนะครับในส่วนของห้องปกตินะครับ 1,800 บาทเนี่ยได้365วันเนาะ ในหมวดที่1นะครับก็จะแต่ละค่ายก็จะมีแตกต่างกันก็จำกัดโดยค่าห้องเนาะว่าจะอยากได้ค่าห้องเท่าไหร่และการรักษานะครับโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยก็จะเริ่มค่าห้องอยู่ที่ 1,800 บาทเนาะค่าห้องค่าอาหารนะครับแล้วก็รวมถึง ตัวห้อง ICU เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 6,000 ขึ้นไปเนาะ ก็ในหมวดที่2นะครับการดูในหมวดที่2นะในหมวดที่2เป็นค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและบำบัดค่าบริการทางโลหิตค่าส่วนประกอบของโลหิตนะครับค่าบริการทางพยาบาลค่ายาค่าสารอาหารทางหลอดเลือดนะฮะและค่าเวชภัณฑ์นะครับก็จะดูในหมวดนี้นะจะอยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดนะครับของเราเนี่ยก็ใช้ในการเหมาจ่ายนะครับทั้งหมดเลยนะครับในหมวดนี้นะ นี่ นะครับแล้วส่วนหมวดย่อยนะครับ 2.1 พวกค่า บริการทางการแพทย์วินิจฉัยนะ 2.1 นะครับก็ครอบคลุมนะครับไม่จำกัดก็คือไม่เกินวงเงิน1ล้านนะหรือวงเงินที่เราซื้อไว้เนาะจนถึง100ล้านเลยนะครับก็ ถ้าสำหรับ Better Care เนี่ยมี1ล้านกับ5ล้านก็คือตามวงเงินเลยนะครับ 2.2 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดรักษาค่าบริการโลหิตนะส่วนประกอบต่างๆเนาะก็ตัวนี้จะเป็นค่าบริการลงการพยาบาลด้วยนะครับก็ครอบคลุมนะ ไม่จำกัดก็คือไม่เกินวงเงิน1ล้านหรือ5ล้านนะครับหรือว่าตามวงเงินที่เราซื้อไว้เลยนะครับค่ายาสารอาหารทางหลอดเลือดค่าเวชภัณฑ์นะครับตัวนี้ก็จะรวมอยู่ในตัววงเงินเหมาจ่ายทั้งหมดนะครับ 2.4 ค่าบริการ ตัวค่ายากลับบ้านเนาะของเราเนี่ยก็ครอบคลุมหมดเลย เวชศาสตร์สิ้นค่าเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองนะในเวชภัณฑ์1นะครับกลับบ้านเนาะก็จะรวมทั้งหมดเลยนะครับในเหมาจ่ายเนาะในส่วนตัว ค่าสำหรับยากลับบ้านเนี่ยคุ้มครอง14วันนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้จำกัดวงเงินเนาะสำหรับการ รักษายากลับบ้านนะวันละ 20,000 ก็ได้นะครับวันละ 10,000 ก็ได้นะครับสำหรับค่ายากลับบ้านเนาะค่าเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองนะครับ เวชภัณฑ์1สำหรับกลับบ้านอันนี้ก็คือตามวงเงินไม่จำกัดเนาะค่า หมวดที่3นะครับค่าผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์นะครับตรวจรักษาต่อรอบปีกรมธรรม์อันนี้ของเราก็ใช้วงเงินไม่จำกัดเนาะไม่ได้จำกัดวงเงินไว้อันนี้ข้อนี้หมวดที่3เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเป็นการตรวจหมอบางทีเราต้องได้รับการวินิจฉัยนะครับวินิจฉัยจากหมอเนาะมันก็ทำให้บางทีต้องใช้หมอ 2-3 คนเพื่อวินิจฉัยเราก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าโรคเราที่เราเป็นเนี่ยจะใช้หมอแค่ท่านเดียวหรือ2ท่านเนาะการตรวจครั้งนึงขั้นต่ำ 1,000 บาทอยู่แล้วนะครับ หรือใช้หมอหลายคนมากกว่านั้นก็ 3-4 คนเนี่ยก็จะมีการใช้จ่ายในส่วนนี้เนาะแต่ของเราเนี่ยใช้วงเงินเหมาจ่ายทั้งหมดนะครับหมวดที่4เนี่ยค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดนะฮะ เป็นการผ่าตัดแล้วนะครับในการผ่าตัดทั้งหมดเลยนะครับการผ่าตัดเนี่ยศัลยกรรมและหัตถการต่อปีเนาะของเราเนี่ยอยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือวงเงินเนี่ยไม่จำกัดนะครับแต่ไม่เกินวงเงินที่เราซื้อไว้1ล้าน5ล้าน7ล้าน5 10ล้านก็แล้วแต่นะก็จะอยู่ในวงเงินนี้ทั้งหมดเลยนะค่าห้องค่ายาค่าห้องผ่าตัดค่ายาค่าสารอาหารทางหลอดเลือดค่าเวชภัณฑ์ต่างๆค่าบริการประกอบวิชาชีพนะกับทำหัตถการสำหรับแพทย์ทำศัลยกรรมหรือหัตถการนะหรือผู้ช่วยแพทย์นะ ยังไม่รวมนะครับค่าผู้ประกอบวิชาชีพวิสามัญ วิชาชีพวิสัญญีแพทย์นะครับที่การดมยานะครับหมอดมยาที่จะร่วมด้วยกับการผ่าตัดเนาะค่ารักษา พยาบาลโดยการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะครับตัวนี้ก็มีรวมไปด้วยนะครับในหมวดที่ 4.5 นะครับ ในหมวดที่5เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับเป็นการผ่าตัดโดยผ่านกล้องเนาะไม่ได้ผ่าตัดใหญ่นะครับก็คือผ่าตัดโดยผ่านกล้องทั้งหมดนะครับก็เป็นการสลายนิ่วในไตผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัด ตัดชิ้นเนื้อตรวจอย่างเงี้ยครับ Day Case Surgery นะครับก็จะรวมในวงเงินเหมาจ่ายทั้งหมดในหมวดที่ 5 นะ อันนี้สำหรับ IPD ทั้งหมดเนาะ IPD ทั้งหมดนะครับสำหรับตัว OPD นะครับ OPD ก็คือในส่วนที่เราเป็นผู้ป่วยเคยเป็นผู้ป่วยในมาก่อนนะครับเพื่อ เข้า ค่าบริการนะครับทางการแพทย์ที่ตรวจวินิจฉัยเกี่ยวข้องโดยตรงและหลังการเข้ารับรักษาตัวเป็นผู้ป่วย หรือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกเนาะนอกต่อเนื่องที่จะเกี่ยวตรงกับการรักษาผู้เป็นผู้ป่วยในต่อรอบปีกรมธรรม์นะครับอย่างเช่นย่อยนะครับหมวดที่ย่อยที่ 6.1 เนาะ ค่าบริการ ทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยเกี่ยวข้องโดยตรงและเกิดขึ้นภายใน30วัน และหลัง30วันนะครับ การเข้ารักษาเป็นผู้ป่วยในเนาะก็ก่อนที่เราจะเป็นสมมติบางทีเนี่ยเราเป็นโรคสักชนิดหนึ่งเนี่ยการตรวจฉีดสีหรือ CT สแกน MRI นะครับเนื้องอกต่างๆฉีดสีเรื่องเส้นเลือดในหัวใจตีบเส้นเลือดในสมองตีบต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ทำการ หัตถการเนาะ MRI สแกนต่างๆเนี่ยใช้การวินิจฉัยก่อนล่วงหน้า30วันเนาะตัวนี้ค่าใช้จ่ายลูกค้าไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับใช้วงเงินการ flag claim ได้เลยในวงเงินเหมาจ่ายนะครับรวมถึงการผ่าตัดไปแล้วหรือว่าการรักษาไปแล้วนะครับก็มา follow up นะครับ CT scan MRI นะครับก็จะได้อยู่ในวงเงินที่เป็นเหมาจ่ายด้วยนะครับส่วนหมวด 6.2 นะครับเป็นการพยาบาลนะครับผู้ป่วยนอก เข้ารับรักษาต่อครั้งนะสำหรับการรักษาต่อเนื่องภายใน30วันนะ จากออกโรงพยาบาลจากผู้ป่วยในนะ ตัวนี้ก็จะมีการค่าบริการต่างๆเนาะก็กลับมารักษาหลัง30วันเนาะที่เป็นผู้ป่วยในอย่างเช่นแบบจำเป็นต้องมาหัตถการหรือว่ามาเกี่ยวกับกายภาพบำบัดเกี่ยวกับการดูแล เรื่องวินิจฉัยต่อโรคต่อเนื่องเนาะก็ทำให้การมีค่าใช้จ่ายในการรักษานี้ต่อเนาะมันก็จะ ทำให้กระทบ ผู้รักษานะครับก็ยังอยู่ในวงเงินที่สามารถเบิกได้ด้วยนะครับใน30วันแต่จะไม่รวมค่าบริการทางการแพทย์นะเพื่อ follow up ต่อเนาะตัวเนี้ยสำหรับแผน Better Care จะมี1ล้านกับ5ล้านเนี่ยที่จะไม่รวมค่าบริการทางการแพทย์นะครับที่วินิจฉัยต่อเป็นการรักษา follow up นะครับ คือไม่ได้เป็นการรักษาและการ follow up อาการเฉยๆนะครับค่า หมวดที่7นะครับค่ารักษาการบาดเจ็บกรณีเป็นผู้ป่วยนอกภายใน24ชั่วโมงตัวนี้จะเป็น OPD แล้วนะ เกิดอุบัติเหตุต่อครั้งเนาะกรณีสมมติบางทีเนี่ยเราเดินหกล้มนะครับหรือว่าจักรยานล้มลื่นล้มในห้องน้ำก้างปลาติดคอแมวข่วนหมากัดไอ้พวกนี้24ชั่วโมงถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะมันก็ทำให้การรักษาเนี่ย สามารถมาใช้วงเงินในเหมาจ่ายได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปเบิกอุบัติเหตุเนาะบางทีเราไม่ได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ใช้วงเงินตัวนี้ได้เลย เราไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะฮะเป็นการมาทำแผลการฉีดวัคซีนต่างๆ ที่เป็นพิษบาดทะยักอะไรเงี้ยที่เกิดจากอุบัติเหตุสังกะสีบาดอย่างเงี้ยครับหรือว่าของมีคมบาดเนี่ยก็ต้องมาฉีดบาดทะยักนะครับหรือว่าเย็บแผลเนี่ยเราต้องใช้วงเงินเหมาจ่ายของเราได้เลยในหมวดที่7นะถือว่าดีมากๆเนาะเราซื้อสุขภาพแล้วเรายังได้ตัวอุบัติเหตุด้วยในกรณีที่8หมวดที่8นะครับค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับหลังจากเข้ารักษาพยาบาล เป็นผู้ป่วยในต่อรอบปีกรมธรรม์คุ้มครองนะครับ30 วันหลังจากการเวชศาสตร์ฟื้นฟูบางทีเราแขนหักเนาะหรือว่าจะเป็นการที่ เรา เกิดต้องกายภาพบำบัดนะในการผ่าตัดสมองต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องมากายภาพบำบัดนะครับมารักษาต่อเนื่องนะอีก30 วันนะครับตัวนี้ก็เหมาจ่ายนะครับไม่ว่ากี่ครั้งก็ตามที่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นการที่ ใช้วงเงินเหมาจ่ายทั้งหมดเนาะในส่วนของหมวดที่9นะครับเป็นค่ารักษาพยาบาล นะครับในการรักษากายภาพบำบัดนะครับรักษาโรคไตวายเรื้อรังนะครับโดยการล้างไตผ่านเส้นเลือดนะครับ ต่อรอบปีกรมธรรม์ตัวนี้ก็ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับก็ตามที่แพทย์สั่งเลยถ้าอาทิตย์ละ2ครั้งอาทิตย์ละ3ครั้งเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ได้จำกัดนะฮะตัวนี้ก็จะไม่จำกัดนะฮะได้ตามวงเงินของตัวเหมาจ่ายที่เราซื้อไว้เลยนะครับในหมวดที่10นะครับการค่ารักษาพยาบาลทางการแพทย์เพื่อบำบัดในรักษา โรคเนื้องอกหรือโรคมะเร็งนะครับในการรักษารังสีร่วมรักษาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ต่อรอบปีกรมธรรม์นะครับก็ตามหมอสั่งเลยไม่จำกัดวงเงินนะครับแต่ในกรณีเนี่ยของตัว Better Care นะครับ2ตัวเนี้ย1ล้านกับ5ล้านเนี่ยจะเพิ่มวงเงินเป็น2เท่าในกรณีเจอมะเร็งระยะลุกลามเนาะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับในการรักษาโรคมะเร็งระยะพุ่งเป้าเนาะจาก1ล้านจะกลายเป็น2ล้านจาก5ล้านจะกลายเป็น10ล้านเนาะ ตัวนี้ก็จะรวมในเหมาจ่ายทั้งหมดนะครับในหมวดที่11นะครับค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดโรคมะเร็งโดยมีเคมีบำบัดต่อรอบปีกรมธรรม์นะ ควบคุมนะไม่จำกัดวงเงินนะครับก็ใช้ตามวงเงินที่เราซื้อไว้ได้1ล้านหรือ5ล้านเนาะหรือว่า7ล้าน5หรือ10ล้านนะ ค่าบริการรถพยาบาลฉุกเฉินเนี่ยบางทีจำเป็นเนี่ยต้องนั่งรถนะครับเพื่อเข้ามารักษาในกรุงเทพหรือว่าในจังหวัดที่มีเครื่องมือแพทย์ทันสมัยนะครับอันนี้ก็รวมในเหมาจ่ายทั้งหมดไม่ว่าจะเดินทางกี่ครั้งเนาะจากโรงพยาบาลต้นทางมาอย่างเงี้ยครับก็มีค่าบริการรถพยาบาลอยู่กับฝ่ายกู้ชีพนะครับแล้วก็ ในหมวดที่13นะค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเล็กนะครับไม่จำกัดวงเงินคุ้มครองตามวงเงินกรมธรรม์เนาะ1ล้าน5ล้าน7ล้าน10ล้านอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับการผ่าตัดเล็กนี่คือการผ่าตัดที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับหรือว่านอนโรงพยาบาลก็แล้วแต่นะครับเป็นการผ่าตัดเล็กนะเช่นผ่าตัดนิ้วมือผ่าตัด การบล็อกหลังนะครับหรือว่า การฉีดยาชานะ ส่วนมากจะเป็นฉีดยาชาหรือบล็อกหลังอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้ดมยาสลบหรือนอนจำเป็นต้องนอนพักฟื้นนะก็ใช้ในวงเงินนี้เลยผ่าตัดนิ้วมือผ่าตัด ไส้ติ่งแบบเปิดนะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการบล็อกหลังเนี่ยก็คือจะรวมในเหมาจ่ายทั้งหมด13หมวดที่เราต้องรู้นะในการซื้อเนาะ แล้วก็สามารถซื้อเรื่องตัวเกี่ยวกับ OPD นะครับมารับยากลับบ้านเป็นโรค Simple Disease ไม่ว่าเป็นไข้หวัดนะครับไข้หวัดใหญ่ ภูมิแพ้อากาศกรดไหลย้อนนะครับวิงเวียนศีรษะ แบบนี้ก็สามารถซื้อ OPD เพิ่มได้นะครับไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลนะเพิ่มได้นะครับ 20,000 กับ 30,000 เนาะตัวนี้ก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับก็จะอยู่ในวงเงินผู้ป่วยนอกนะครับเพิ่มมาอีกนะ แล้วสิทธิพิเศษนะสำหรับ True Better Care นะที่ให้กับลูกค้าเนาะก็คือจะได้เรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเพิ่มไป2เท่าในกรณีเจอ7โรคร้ายแรงนั้นอย่างเช่นโรคมะเร็งระยะลุกลามโรค เส้นเลือดในสมองแตกหรืออุดตันนะครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับ ผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะครับแล้วก็ตัวโรคเกี่ยวกับไตวายนะครับไตวายเรื้อรังเนาะแล้วก็โรคเกี่ยวกับสมองโรคสมองเสื่อมพาร์กินสันนะครับโรค สมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์พวกนี้จะเพิ่มวงเงินเป็น2เท่านะ7โรคร้ายแรงนะครับที่เขาวินิจฉัยมาแล้วว่าโอกาสเกิดเป็นบ่อยเกือบ เรียกว่าเยอะมากนะครับก็เลยต้องเพิ่มวงเงินให้การรักษาไป2เท่านะฮะในส่วนอื่นๆนะครับสำหรับการ รักษานอกจากตัวเราเองแล้วเนี่ยทาง Prudential เห็นว่าการรักษานะครับถ้าเป็นโรคร้ายแรงหรือว่าเป็นโรคที่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลเกิดความเครียดให้กับครอบครัวเนาะทาง Prudential นะเห็นว่าการรักษาทางจิตเวชนะครับให้กับครอบครัวปรึกษาหมอจิตเวชเราไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นจิตเวชเนาะเราเป็นมีความเครียดนะครับเกิดโรคภาวะซึมเศร้าหรือว่าภาวะที่เกิดความเครียดในด้านต่างๆด้านการเงินด้านการรักษาเนี่ยก็ไปปรึกษาได้สำหรับครอบครัว4ท่านรวมผู้เอาประกันด้วยก็เป็น5ท่านเนาะให้วงเงิน 60,000 บาทนะครับให้วงเงิน 60,000 บาทเลยทีเดียวเนาะสำหรับคนที่ มีประกัน True Better Care 1 ล้านกับ5ล้านนะ1ล้านจะได้ 60,000 ครับ ถ้า 5 ล้านเนี่ยจะได้ 100,000 เนาะได้อีก4ท่านนะครับเป็น5ท่านรวมท่านผู้เอาประกันนะครับนี่ก็ถือว่าดีมากๆนะสำหรับคนที่อยากมีประกันนะครับแล้วก็ต้องรู้เรื่อง13หมวดด้วยนะว่าการคุ้มครองมัน cover ทั้งหมดหรือเปล่าบางทีเนี่ยทำประกันสุขภาพไปแล้วเนี่ยต้องจ่ายส่วนเกินนะครับจ่ายส่วนต่างนะครับในค่ารักษา ค่าตรวจนะครับต่างๆเนี่ยอีกนะครับไม่ใช่ว่าต้องไม่จ่ายเลยอะไรเงี้ยไม่จ่ายเลยเนี่ยมันก็มีแผนของ Prudential นะครับที่ครอบคลุม เกือบทั้งหมดเลยนะครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับจะมีแค่จำกัดแค่ค่าห้องค่าอาหารเท่านั้นนะครับพวกนี้มันก็สามารถสำรองจ่ายเนาะเราไปเน้นเรื่องค่ารักษาพยาบาลดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ไปเน้นค่ารักษาพยาบาลเนี่ยในกรณีเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยค่ารักษาพยาบาลมันสูงกว่าค่าห้องอยู่แล้วครับค่าห้องจ่ายส่วนเกินนิดๆหน่อยๆนะครับวันหนึ่ง500 1,000แต่ค่ารักษาพยาบาลนะครับจ่ายทีนึง 300,000 500,000 นะครับมันเทียบกันไม่ได้เลยเนาะบางทีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับประกันสุขภาพนะหรือประกันชีวิตนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้พูดคุยกันได้นะของ e-Potential นะขายบริษัท Potential นะครับประกันชีวิตนะอยู่ในไทยมา30 ปีแล้ว แล้วก็ขายธนาคาร TTB CIMB นะครับแล้วก็ UOB นะครับแล้วขายแบบตัวแทนเหมือน e-Potential แบบนี้นะครับให้ดูแลท่านถึงบ้านถึงโรงพยาบาลนะครับใส่ใจคุณเหมือนญาติสนิทมิตรสหายนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดไลฟ์สดแล้วก็คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กับแนะนำกับประกันนะครับสวัสดีครับ